การเรียนท่านประธานที่เคารพผมบุญมีสุรโคตรครับสมาชิกวุฒิสภา ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนะครับที่ตอนที่ได้ดูรายงานนะครับแต่ผมอยากจะเพิ่มเติม นิดนึงนะครับเพราะว่า อาชีพเกษตรกรนะครับ ที่เราเจอปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะ ขอเพิ่มเติมในรายงานฉบับนี้นะครับว่ากรณีพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมนะครับในการปลูกพืชชนิดอื่น มีการทดลองแล้วปรากฏว่า เราส่งเสริมเกษตรกรที่เขาปลูกหม่อนนะครับกลับมีรายได้มากกว่า พืชบางชนิดเพราะฉะนั้น ผมอยากจะให้การส่งเสริมในเรื่องนี้นะครับปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ว่ากรณีที่เขาปลูกหม่อนแล้วมันแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้เนี่ยมันก็มีรายได้เยอะ ยิ่งทุกวันนี้นะครับว่าใบหม่อนเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่ นำเข้าสู่ ในฟาร์มของปศุสัตว์ซึ่งมันมีตลาดค่อนข้างกว้างในต่างประเทศ แต่สิ่งหนึ่งที่ อยากจะให้มีรายงานในเรื่องของการทำมาตรฐาน ของแปลงหม่อน นะครับเพราะฉะนั้นใบหม่อนเนี่ย นอกเหนือเราจากไปเลี้ยงตัวหม่อนแล้วเนี่ย มันยังเป็นรายได้ที่เกิดจากการปลูกหม่อนแล้ว ส่งใบหม่อนอบแห้งออกไปต่างประเทศเพราะฉะนั้นถ้าเรามีรายงานตรงนี้เข้าไปว่าการส่งเสริมการปลูกหม่อน แล้วเพื่อให้ได้รับรองมาตรฐาน มันจะเป็นมูลค่า ยกตัวอย่างผมขอยกตัวอย่างในการ ทำนาข้าวบางพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมแต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนพื้นที่จากการทำนาข้าวมาส่งเสริมอย่างจริงจังต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าต้องอย่างจริงจังและก็ให้ต่อเนื่อง แล้วผลักดันให้เกษตรกรเขา ได้มีมาตรฐานรองรับ ใบหม่อนที่เป็นใบหม่อนออร์แกนิกหรือใบหม่อนอินทรีย์ซึ่งมันจะตอบโจทย์ได้ และก็จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้เห็นได้เพราะการปลูกหม่อนเนี่ยเขาอยู่ได้นานนะครับท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าพืชบางชนิดนี่มันขอบต่อขอบอายุสั้นมันมากกว่าการลงทุนแต่การปลูกหม่อนเนี่ย ปลูกครั้งหนึ่งเนี่ยเก็บผลผลิตได้หลายรอบถ้าเปรียบเทียบรายได้เนี่ยมันจะเห็นข้อแตกต่างค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น ผมก็อยากจะให้เพิ่มเติมตรงนี้เข้าไว้นะครับว่าการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเนี่ยไม่ใช่เฉพาะที่จะปลูกหม่อนแล้วนำใบหม่อนไปเลี้ยงไหมแต่ปลูกหม่อนแล้วสามารถสร้างรายได้แล้วจะมีรายได้กว่าพืชบางชนิดด้วยซ้ำผมก็อยากจะเพิ่มเติมตรงนี้เข้าไว้ครับท่านประธานที่เคารพครับ